สวัสดีค่ะ หมอหน่อยจาก ดรหน่อย The Family นะ วันนี้หมอหน่อยจะเอาแปดเทคนิคการกินเพื่อเพิ่มโอกาสตั้งครรภ์นะคะ มาดูกันว่าเราต้องกินอาหารแบบไหนถึงจะมีโอกาสตั้งท้องได้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามกันได้เลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะทุกคน หมอหน่อยจาก ดรหน่อย The Family นะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ซีซั่นหนึ่งเหมือนเดิม วันนี้หมอหน่อยจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารนะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ จริงๆเรื่องของอาหารเนี่ยหมอหน่อยได้เขียนคอนเทนต์มาเป็นเรื่องแรกๆเลย แล้วก็ได้ให้ความรู้มาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้ว แต่ก็ไม่เคยนำมาทำเป็นคลิปวิดีโอสักทีนะคะ วันนี้ได้โอกาสดี ก็เลยมาสรุปนะคะ เทคนิคการกินนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสมีลูกให้สาวๆของเรานะคะ ว่าต้องกินแบบไหนถึงจะสามารถทำให้เรามีโอกาสท้องได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยเนื้อหาที่หมอหน่อยกำลังจะพูดนะคะ เป็นเนื้อหาที่มาจากงานวิจัย ที่เขาเรียกว่า fertility diet นะคะ fertility จริงๆเนี่ยหมายถึงเหมือนใบเจริญพันธุ์เนาะ ก็คืออาหารที่ส่งเสริมการเจริญพันธุ์ของผู้หญิงนะคะ โดยการศึกษาเนี่ยเป็นการศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาเนาะ โดยศึกษาในกลุ่มพยาบาลนะคะ ติดตามต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีเลย แล้วก็มีผู้เข้าร่วมการศึกษาเนี่ยหลักหมื่นคนนะคะ แล้วเขาก็ได้ติดตามการศึกษาไปเรื่อยๆ ซึ่งจากการศึกษานี้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ แค่คุณเปลี่ยนแปลงการกินอาหารนะคะ จะสามารถแก้ปัญหาการมีบุตรยากจากปัญหาไข่ตกนะคะ ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ได้เพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าเลยนะคะ จากการศึกษาของ Nurse Health Study นะคะ เขาได้สรุปวิธีการกินเพื่อเพิ่มโอกาสมีลูกนะคะ มาเป็น สิบ ข้อหลักๆ แต่มันเกี่ยวเนื่องกับการกินเนี่ยประมาณ แปด ข้อนะคะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ ข้อแรกเลยก็คือหลีกเลี่ยงทรานส์แฟตนะคะ
Okay.
ในก่อนหน้านี้หมอหน่อยเคยมีคลิปเกี่ยวกับอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงถ้าคุณต้องการจะตั้งท้องนะคะ สามารถไปติดตามได้เนาะ ทรานส์แฟตนะคะก็เป็นหนึ่งในอาหารที่เพื่อนๆควรหลีกเลี่ยงนะคะ เนื่องจากว่าตัวทรานส์แฟตเนี่ยจะส่งผลเสียนะคะ ต่อคุณภาพไข่ของเรารวมถึงส่งผลต่อการตกไข่ของผู้หญิง อาหารที่มีทรานส์แฟตเยอะนะคะ ก็อย่างเช่นอาหารที่เราชอบทานกันแบบบ่อยๆนะ ก็อย่างเช่นพวกไก่ทอด เฟรนช์ฟราย เค้กหรือคุกกี้ที่ผลิตมาจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ อาหารเหล่านี้จะมีทรานส์แฟตเป็นจำนวนมาก ถ้าใครอยากท้องควรหลีกเลี่ยงอาหารกลุ่มนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ ข้อสองนะคะก็คือบริโภค unsaturated vegetable oil นะคะ เขาแนะนำนะคะให้เพิ่มกลุ่มไขมันดี
Okay.
เช่นพวกน้ำมันมะกอก รวมถึงบริโภคอาหารกลุ่มที่เป็นไขมันดี อย่างเช่นพวกอาหารที่มีโอเมก้าสาม โอเมก้าหกเยอะๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พวกปลาแซลมอน วอลนัท เป็นต้น เพราะจริงๆนะคะ ฮอร์โมนของเราต้องการไขมันในการทำงาน ดังนั้นถ้าเราจะบริโภคไขมันให้เลือกบริโภคไขมันกลุ่มชนิดไขมันดีเป็นหลักนะคะ ข้อสามก็คือเลือกกินโปรตีนที่มาจากพืชแทนจากสัตว์นะคะ
Okay.
อันนี้เป็นไฮไลท์เลย ก่อนหน้านี้เองหมอหน่อยก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะว่า เนื้อสัตว์เนื้อแดงเนี่ยค่ะมีผลต่อการตกไข่ของผู้หญิงเรานะคะ ดังนั้นถ้าคุณกำลังวางแผนอยากจะมีลูกนะคะ ให้เลือกรับประทานอาหารที่เป็นกลุ่มโปรตีนที่มาจากพืชแทน หลายคนอาจจะสงสัยว่าโปรตีนจากพืชนี่คือความหมายแบบไหนนะ โปรตีนจากพืชนะคะก็มาจากพวกเมล็ดถั่วต่างๆนะคะ หรือเมล็ดพืชต่างๆ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของหมูกระทะหรือว่าเนื้อย่างต่างๆนะคะ พยายามลดปริมาณลงมานะคะ โดยอาจจะไปทานได้บ้าง แต่ไม่ควรทานถี่นะคะ ใน หนึ่ง เดือนเนี่ยสามารถทานได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งตามความเหมาะสมนะคะข้อ
Okay.
สี่ นะคะก็คือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตให้เลือกทานคาร์โบไฮเดรตในกลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่า complex carb นะคะ หรือว่าอาหารที่มี glycemic index ต่ำๆเดี๋ยวมาหน่อยจะทบทวนสั้นๆเนาะก็คืออาหารที่มี glycemic index สูงก็คืออาหารที่ทำให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงขึ้นอย่างทันทีหลังจากที่กินเข้าไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกับพวกน้ำตาลต่างๆ พวกชานมไข่มุกหรืออาหารหวานๆต่างๆ อาหารเหล่านี้ควรหลีกเลี่ยง โดยให้หันไปกินอาหารที่มี glycemic index ต่ำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พวก whole grain นะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือ multigrain ต่างๆนะคะ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตเหล่านี้จะเป็นเขาเรียก complex carbohydrate ก็คือจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นช้าๆ ไม่ส่งผลกระทบต่อระดับอินซูลินในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการตกไข่ของผู้หญิงนะคะ ข้อ ห้า นะคะก็คือแนะนำให้ดื่มนม whole milk ค่ะ
Okay.
ซึ่งนม whole milk นะคะในภาษาไทยนะคะ เราก็จะอาจจะรู้จักในชื่อของนมเต็มส่วนหรือว่านมไม่พร่องมันเนย ซึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมนมเต็มส่วนถึงสามารถเพิ่มโอกาสมีลูกของเราได้ มันเนยนะคะ ได้มีการนำส่วนประกอบบางชนิดออกไปนะคะ ซึ่งส่วนประกอบที่เขาออกไปเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เกิดการ balance นะ พอถูกเอาออกไปปุ๊บจะเหลือแต่ฮอร์โมนที่เป็นกลุ่มฮอร์โมนเพศชายอยู่ในนมพร่องมันเนยนะคะ และจากการศึกษาของ Nurse Health Study เนี่ยค่ะเขาก็พบว่าในกลุ่มหญิงที่มีการทานนมเต็มส่วนเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะคะ มีโอกาสตั้งท้องได้มากกว่าคนที่ไม่ดื่มนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยสรุปมาว่าถ้าใครอยากมีลูกนะคะ ในช่วงนี้พยายามดื่มนมเต็มส่วนนะคะวันละประมาณหนึ่งแก้วค่ะ ข้อ หก นะคะก็คือกินวิตามินที่มีส่วนผสมของโฟเลตนะคะธาตุเหล็กแล้วก็วิตามิน
Okay.
บี ต่างๆ เนื่องจากเขามีการศึกษาพบว่าคนที่กินวิตามินที่มีส่วนผสมของโฟเลตนะคะธาตุเหล็ก มีโอกาสประสบความสำเร็จในการตั้งท้องมากกว่าคนที่ไม่ได้กินถึง สอง เท่า และเพิ่มโอกาสการมีลูกแบบเป็นลูกแฝดด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครนะคะที่ยังไม่ได้เริ่มทานวิตามินให้เริ่มทานวิตามินตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ข้อ เจ็ด นะคะก็คือเลือกกินอาหารที่มีธาตุเหล็กโดยเน้นเป็นธาตุเหล็กที่มาจากพืชนะคะ
Okay.
ให้ลดการกินธาตุเหล็กที่มาจากเนื้อ ก็คือกลับไปเหมือนเดิม ก็คือเขาพยายามที่จะสนับสนุนให้เราลดการกินเนื้อแดงนะคะ ดังนั้นเขาแนะนำว่าคนที่กินอาหารที่เป็นคนที่กินธาตุเหล็กอาหารที่มีธาตุเหล็กอะค่ะที่มาจากพืชอะค่ะจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการตั้งครรภ์มากกว่าคนที่กินจากเนื้อสัตว์นะคะ ข้อแปดนะคะก็คือลดการกินน้ำหวานและให้ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ เนื่องจากเป็นที่ทราบกันดีเนาะว่าน้ำหวานเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่มี
Okay.
glycemic index สูงนะคะ ดังนั้นเวลาเรากินบ่อยๆเนี่ยจะทำให้ระดับอินซูลินในร่างกายของเราเนี่ยสูงขึ้นนะคะ ดังนั้นอาจจะส่งผลต่อฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการตกไข่ของเรานะคะ ดังนั้นใครที่ชอบดื่มน้ำหวานนะคะ พยายามงดการดื่มน้ำหวานแล้วก็ให้ดื่มน้ำเปล่าแทนนะคะ ก็จะเป็นผลดีมากกว่าค่ะ ถ้าใครนะคะยังงงๆอยู่นะคะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างหมอหน่อยขอสรุปสั้นๆนะจะได้เอาไปใช้กันได้ง่ายขึ้นนะคะ อันดับหนึ่งคือกินโปรตีนที่มาจากพืชแทนจากเนื้อสัตว์นะคะ อันดับ สอง คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ เลือกกินแบบ complex carbohydrate หรือคาร์โบไฮเดรตที่มี glycemic index ต่ำๆนะคะ อันดับ สาม นะคะก็คือกลุ่มไขมันให้เลือกกินไขมันดีนะคะ โดยหลีกเลี่ยงอาหารกลุ่ม trans fat นะคะ อันดับ สี่ นะคะก็คือดื่มนมที่เป็นนม whole milk หรือว่านมเต็มส่วนนะคะ วันละ หนึ่ง แก้วนะคะ อันดับ ห้า กินวิตามินที่มีโฟเลตนะคะ มีธาตุเหล็กแล้วก็วิตามิน บี นะคะ และสุดท้ายก็ต้องดื่มน้ำมากๆนะคะ โดยลดการดื่มน้ำหวานค่ะ ถ้าใครนะคะยังไม่เข้าใจหรือจำไม่ได้นะคะ สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดรหน่อย เดอะแฟมิลี่ ดอท คอม นะคะ มีข้อมูลทุกอย่างที่เพื่อนๆต้องการอยู่แล้วในนั้นนะคะ สามารถไปศึกษาได้ และอย่าลืมลงมือปฏิบัติด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเวลาเล็กๆน้อยๆของเพื่อนๆนะคะ ในการศึกษาข้อมูลและปฏิบัติเนี่ยมันคุ้มมากๆกับความฝันของเราที่จะมีลูกนะคะ ถ้าใครนะคะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้หมอหน่อยด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย